ครับ
สวัสดีครับแคนชัยพันดักรัตนบุรีครับ
อ่า ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ต่อยเสร็จสองพักสองวันซ้อมเลยครับ
ก็เข้าซ้อมปกติเลยก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ พันดักรัตนบุรีครับ
อยู่ที่ไหนในค่ายนี้
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อยู่ที่สุรินทร์เลยเนาะ แล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นกู้เป้าซ้อมเรามั่ง
ก็เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่ละ
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบห้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
อืมวันนี้เลยมาเจอคู่ปรับเก่าอีกพญาผึ้ง
ครับ ครับ
พึ่งต่อยกันมาล่าสุดเลย
ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา ชนะกันวันนั้นแบบไหนเบียดกันหรือพลิกแพ้พลิกชนะกันมา
พลิกชนะครับ
พลิกชนะมาด้วย วันนั้นเวทเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่วันนี้ต่อยร้อยเอาเวทเดิมเลย
ใช่ครับ
แล้วเขามวยสไตล์อะไร
มวยเตะขาต่อยหมัดออกอาวุธหนัก
วันนี้วันนี้มาเจอกันใหม่เนี่ย วางเกมวางแผนยังไง
ก็อะสไตล์เหมือนเดิมครับ
อ่าก็ต่อยสไตล์เราเดิมแหละแล้วเดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขเขาบนเวทีทีอ๋อวันนั้นก็ต่อยที่ราชดำเนินปะหรือที่นี่ที่นี่เหรออ๋อก็ล้างตาที่นี่เลยคิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ใช่ ครับ รังสิตครับ ครับ ครับ ได้ครับ
อ่า คิดว่าไม่ให้เกิดเลยนะ
ครับ
อ่า แล้วอย่างถ้าวันนี้เข้าชั่งน้ำหนัก คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินครับ
ประมาณเท่าไหร่แล้วถ้าเกิน
ประมาณสองสามขีด
ก็คือมาขยับร่างกายยืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะ
ครับ
ร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมย้ำชัยนะเลย
ครับ แต่
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
สามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบต่อครั้งครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ้าวฝ่ายเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากชาวศรีสะเกษเป็นกำลังใจผมนะครับ วันนี้สู้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีนะ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมพญาผึ้งอึ่งอุบลครับ
อ่า ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์เต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อึ่งอุบลครับ
อ่า อยู่ที่อุบลเลย
ครับผม
แล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้บังซ้อมไฟต์นี้
มีโอเล่ที่ลั่นนครครับ
ก็เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับผม สิบเจ็ดย่างสิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
อืมแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่านะ
ครับ
แคนชัย
ครับผม
วันนั้นไปพลาดยังไง
ก็พลาดหลักเหลี่ยมนิดหน่อย
อืมไปหลงไปหลงเหลี่ยมเขาเลยพลาดแพ้คะแนนไป
เตะหลุดด้วยครับ ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่เหมือนเดิม
ร้อยสิบสี่วันนี้เหมือนเดิมนะ
ครับผม
วันนี้มาแก้มือกันเลย ไม่ฉีกคู่เลย
ไม่ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
น่าจะเอาคืนได้นะครับ
อ่า แก้ไขมาหมดแล้ว
ครับ
อ่า วันนี้พร้อมเต็มที่เลย
เต็มที่
วันนี้ก็ร้อยสิบสี่ถ้าเข้าชั่งน้ำหนัก คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดๆครับ
ประมาณ
จุดสี่จุดห้า
ก็คือมาขยับร่างกายตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับผม
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับไป
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
เรียกว่าวันนี้พร้อมตั้งใจมาเอาคืนเลยไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ครับ ก็สามสี่โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สามสี่สิบครับ
คนจังหวัด
ซีเกตครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมสู้เต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ